แน่นอน นี่คือรีวิวที่น่าสนใจเกี่ยวกับ KJ 2000 รุ่นปี 2025 สำหรับช่อง YouTube ของคุณ AUTO PULSE ในภาษาไทยความยาวประมาณ 500 คำ ขีดขีดขีด รีวิว KJ 2000 2025 อากาศยานเตือนภัยทางอากาศยุคใหม่แห่งอนาคต AUTO PULSE สวัสดีครับผู้ชม AUTO PULSE ทุกท่าน วันนี้เราขอนำเสนอสุดยอดเทคโนโลยีทางการทหารจากฝั่งจีนกับอากาศยานเตือนภัยล่วงหน้าระยะไกล KJ 2000 รุ่นปี 2025 ที่ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของระบบควบคุมทางอากาศยุคใหม่ ไม่ใช่แค่เพียงการอัปเกรดจากรุ่นเดิม แต่เป็นการเปลี่ยนมุมมององค์การควบคุมท้องฟ้าอย่างแท้จริง ดีไซน์และรูปลักษณ์ KJ 2000 2025 ยังคงพื้นฐานจากเครื่องบินลำตัวกว้างอินยูชิน IL-76 แต่ได้รับการปรับปรุงอย่างหนัก ทั้งระบบโครงสร้างการลู่ลมและการออกแบบใหม่ของแผงเรดาร์จานหมุนแบบ Active Electronically Scan Array AESA ที่อยู่ด้านบนลำตัวสร้างภาพลักษณ์ของเครื่องบินสอดแนมระดับสูงที่ดูทันสมัยและน่าเกรงขาม เทคโนโลยีล้ำสมัย สิ่งที่ทำให้ KJ 2000 รุ่นใหม่โดดเด่นคือระบบเรดาร์ AESA รุ่นล่าสุดที่สามารถตรวจจับเป้าหมายทางอากาศได้ไกลถึง 470 กิโลเมตร พร้อมประมวลผลแบบเรียลไทม์รองรับการติดตามเป้าหมายพร้อมกันกว่า 100 เป้าหมาย และยังสามารถทำงานเชื่อมโยงกับระบบป้องกันภัยทางอากาศ S-400 และ J-20 ได้อย่างสมบูรณ์แบบ สมรรถนะการบิน เครื่องบินสามารถบินได้ไกลกว่า 5,500 กิโลเมตรต่อการเติมเชื้อเพลิงหนึ่งครั้ง ด้วยความเร็วล่องที่ 800 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเหมาะสำหรับการปฏิบัติการทางยุทธศาสตร์ทั้งในภูมิภาคและระดับสากล การติดตั้งระบบควบคุมอัตโนมัติรุ่นใหม่ยังช่วยให้การบินมีเสถียรภาพมากยิ่งขึ้น บทบาทและภารกิจ KJ 2000 ไม่ใช่แค่เครื่องบินตรวจการแต่เปรียบได้กับสมองกลางของกองทัพอากาศจีน มันสามารถประสานการโจมตี การป้องกัน และการสื่อสารให้หน่วยต่างๆ ในสนามรบได้ทันที เพิ่มขีดความสามารถให้กับฝูงบินที่อยู่ภายใต้การควบคุมอย่างมีประสิทธิภาพ สรุป KJ 2000 รุ่นปี 2025 คือตัวอย่างของเทคโนโลยีที่ผสานความล้ำหน้าเข้ากับพลังการควบคุมได้อย่างลงตัว ไม่ว่าจะเป็นด้านการป้องกันการจู่โจม หรือการควบคุมยุทธวิธีเครื่องบินลำนี้พร้อมเป็นผู้นำท้องฟ้าในสนามรบยุคใหม่อย่างแท้จริง ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่อง AUTO PULSE แล้วเจอกันใหม่รีวิวหน้าขอบคุณครับ ขีดขีดขีด